เข้าวงบีบเสร็จ
โอ้ย
10 วิอ่ะ
เฮ้ยมีรถมามีรถมามีรถมาฮัลโหล สีเหลือง
ได้ยินได้ยิน
เออเห็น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 
yellow
ยืน
ล็อกเฉย
เอามี ตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาข้างในแล้วนะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน
โอ้ยส้นตีนเอ้ยอ๋อ ในบ้านนะในบ้านเล็ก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 
อุ้ย ยาปูสโมกกลับมานะ เล่นก่อนเล่นก่อนอุ้ย สวยพี่
พี่บุ๋มเขาไม่อยู่พี่บุ๋มเขาไม่อยู่
แมน
ครับว่า
ไอ้เหี้ยไม่ทำให้กูเลย
เนี่ยให้อยู่ดิ
ตายหนึ่ง
หมด
แล้วมันโอ้สวย
ฮัล
ไป
โอ้
โหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเลือดระวังเลือดบูมบูม
เก่งไปแล้ว
ปั๊มอยู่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 ปั๊ม
ลงมาแล้วโอ้โหที่
พันอยู่พันอยู่เพื่อนพันอยู่
ทีมสามพี่
สโมกเข้ามาแล้ว โอ้โหเหี้ยสโมกเข้ามาทุกทิศทุกทาง อีซีโฟวะเนี่ย
นัดเดียวนัดเดียวเอ้ย
น็อก
เฮ้ยเอาเยี่ยมมาถึงนี่แล้ว
บันไดบันได
เฮ้ยบูม เหี้ยไม่ยิง
ชุดหลังชุดหลังมาพี่ฝั่งนี้
ในตัวนี้เลยยิงกูอะ
เปิดตัวไหมอ่ะ
ตัว
สวยพี่ อุ้ย
โอ้ยโดนแฟดโอ้ยโดนแฟด
ที่ยิงกูรับทุกด้านเลยเหี้ยบอกสมกบอกสมก
กระโดดลงไปเลย
เฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ย
มันไปชุบมันไปชุบ
เดี๋ยวเจอ
สวยครับป๋า
โอ้ย
โอ้โห
เหลือตัวเดียว เหี้ย
ไอตัวนั้นเอาเพิ่งเข้า
ไอ้เหี้ยอันนี้คนหรืออะไรวะเนี่ย เก่งจัดดาตาดาเนี่ย
เหี้ยเกือบได้